สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Auto Vibe วันนี้เรามีโอกาสได้พาทุกคนมาสัมผัสกับกระบะที่หลายคนจับตามมาเกิน สิบ ปี นั่นคือ สองพันยี่สิบห้า Isuzu D-Max สีดำรุ่นล่าสุดที่มีความพรีเมียมหรูหราแบบ Choose Your Own Style อยู่ในตัวรถคันนี้ครบเครื่องทั้งดีไซน์ขุมพลังเทคโนโลยีและการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน เริ่มจากภายนอกที่แม้ใส่สีดำแต่ไม่ใช่ดำธรรมดาสี Jet Black Metallic สะท้อนแสงให้ดูมีมิติเสริมด้วยกระจังหน้าโครเมียมรมดำ ทรงเหลี่ยมขรึมไฟหน้า bi-LED พร้อม Daytime Running Light ลายเส้นเฉียบและสปอร์ตเต็มพิกัด ดีไซน์ด้านข้างอวดเส้นสายตัวถังคม ล้ออัลลอยสี two-tone สิบแปด นิ้วยาง all terrain ช่วยให้ขับลุยได้มั่นใจบันไดข้างออกแบบใหม่ให้รับน้ำหนักได้ดีพร้อมความหรูหรา และระยะ ground clearance ที่สูงทำให้ไม่ต้องกลัวถนนขรุขระได้เน้น off-road feel อย่างแท้จริง ภายในขับเน้นสไตล์พรีเมียมเบาะหนังดำเดินตะเข็บแดงแบบ diamond stitch เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้ามีระบบนวดไฟฟ้าเสริมความสะดวกสบาย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันดีไซน์สปอร์ต จอทัชสกรีนกลางขนาด เก้า นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงจากแบรนด์คุณภาพ สร้างความรู้สึกเหมือนได้อยู่รถหรูชั้นสูง ส่วนอื่นๆ ก็เด็ดไม่แพ้กันเช่นหน้าปัดดิจิทัลแบบ เจ็ด นิ้วให้ข้อมูลครบระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ ระบบควบคุมเสถียรภาพ วี เอส ซี และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน Hill Start Assist ทั้งหมดช่วยให้มั่นใจในทุกจังหวะขับขี่ นี่ยังไม่รวมกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ให้ภาพรอบทิศทางครบ ขุมพลังของ D-Max สองพันยี่สิบห้า เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สามจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าแรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดที่เปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลบวกกับระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อทำให้พร้อมลุยทั้งทำงานและท่องเที่ยว มีโหมดขับทั้ง Normal Eco และ Power ให้เลือกตามสไตล์ ระบบช่วงล่างโดดเด่นด้านความนุ่ม กับช่วงล่างบนล่างที่ปรับปรุงใหม่ ลดแรงสะเทือนได้เยี่ยมทั้งในเมืองและนอกเมือง ช่วยให้การขับเดินทางโดยรวมสะดวกสบายไม่เหมือนกระบะทั่วไป ด้านความปลอดภัยจัดเต็มทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วแบบอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control และลำดับเซ็นเซอร์รอบคันรวมเข้าไว้ในแพ็กเกจความปลอดภัยที่ครบครัน สรุปแล้ว สองพันยี่สิบห้า Isuzu D-Max สีดำคือกระบะที่ตอบโจทย์โดดทั้งความเท่หรูสมรรถนะและฟังก์ชันครบครันเหมาะกับคนรุ่นใหม่ และผู้ที่ต้องการรถที่พร้อมลุยทุกบทบาทจริงๆสำหรับคนที่กำลังมองหากระบะอเนกประสงค์สุดพรีเมียม รุ่นนี้คือคำตอบที่คุ้มค่าที่สุดในปีนี้ครับ